สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบรายการคำพยานชีวิตนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะฮะถ้าพี่น้องติดตามรายการผมมาเชียงรายบ่อยนะครับและมีโอกาสมาสัมภาษณ์คำพยานชีวิตพี่น้องหลายท่านทีเดียววันนี้พิเศษครับเรามีสุภาพสตรีสองท่านด้วยกันเป็นแม่กับลูกด้วยนะครับคนแรกนะครับคุณแม่คือคุณแม่ทอแสงนะครับรัตนไพบูลย์เจริญและคุณหมวงนะฮะเอรชานะครับรัตนไพบูลย์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับ หน้าเหมือนไหมฮะแม่กับลูก <laughs> นี่นะครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษต้องบอกพิเศษเพราะว่ามันตรงกับพระคำพระเจ้าเมื่อพระเยซูตรัสบอกว่าบัดนี้ครอบครัว ความรอดได้มาถึงครอบครัวนี้แล้วจำได้ใช่ไหมครับเมื่อ
ค่ะ
พระเยซูเสด็จเข้าไปในบ้านของศักเคียสนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเราดูว่า ความรอดได้มาถึงครอบครัวนี้ได้อย่างไรและผ่านใครเป็นคนแรกนะครับก่อนอื่นก็ต้องถามคุณแม่ก่อนใช่ไหมฮะคุณแม่จริงๆแล้วไม่ได้เชื่อพระเจ้ามาก่อนเลย
ไม่ค่ะไม่ได้เชื่อเลยค่ะ
ตอนนั้นเราเป็นไงอยู่ในวิถียังไง
ตอนนั้นวิถีแบบว่า
ไปวัด หรือ
จริงๆแล้วต้นตระกูลเราเนี่ยถือบรรพบุรุษค่ะ
อ๋อเป็น
นับถือบรรพบุรุษแบบว่า เทศกาลตรุษจีนแล้วก็ไหว้ตรุษจีนศาสตร์จีนก็ไหว้ศาสตร์จีนก็มีเช่งเม้งก็ไปไหว้เช่งเม้งบรรพบุรุษทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อมีศาสตร์จีนตรุษจีนอ๋อ อ๋อ คือสไตล์นั้นเลย
สไตล์นี้เลยแล้วก็ที่บ้านพ่อก็เป็นผู้นำของในตระกูลของเราพ
นะ ครับผ่ม
อนี่จะเป็นผู้ที่ รู้อะไรมากกว่าในตระกูลเนี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็เลย ทำเทศกาลเนี่ยพ่อจะต้องเป็นคนนำเราเนี่ยจะเป็นคนจัดเตรียม
เอาเป็นว่าเคร่งครัดมาก
สิ่งของมาไหว้เคร่งครัด
เคร่งครัดอย่างแรงอืม
ก็ไหว้อย่างนั้นเราก็ตามมาตลอด
อืม
แล้วมาเจอก็มาเจออย่างน้องหวงก็ไปเรียนกรุงเทพตั้งแต่
อืม
มหาลัยปีหนึ่ง
ครับ
เรียนที่แรกก็ยังไม่ไป
น้องหมูไปเรียนที่ไหน
คริสเตียน
หมุงเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
เกษตรศาสตร์ปีหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนั้นขอโทษนี่ มีลูกกี่คนยังไง
มีลูกสี่คน
สี่คนด้วยกันทราบว่าชายสองหญิงสองนะครับ
ชายสองหญิงสอง
แล้ว ในช่วงที่คุณหมงไปเรียนพระคัมภีร์ไม่ใช่ไปเรียนพระคัมภีร์ <laughs> ไปเรียนที่เกษตรนั้นคุณหมงก็มีโอกาสเป็นไงได้พบกลุ่มคริสเตียนนะฮะได้ไง
ค่ะใช่ค่ะเป็นช่วงที่อยู่ปี3
อ๋อ
ค่ะก็อีก1ปีก็จะจบแล้วเงี้ยค่ะคือเราเริ่มตั้งคำถามให้กับชีวิตตัวเองว่าถ้าเราจบแล้วเราจะทำยังไงต่อ
อืม อืม
เพราะที่ผ่านมาชีวิตก็จะเป็นแพทเทิร์นมาตลอดเรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรแต่พอเรามาถึงปี3แล้วมันใกล้จะจบแล้วเงี้ยค่ะเราก็เอ๊ะแล้ว
อ๋อ ครับครับ อืมอืม
แท้ที่จริงความหมายของชีวิตคืออะไร
อืม
เราเกิดมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นจุดที่ตั้งคำถามกับตัวเองแล้ว
ครับ แต่โดยส่วนตัวคุณหมูเคร่งเหมือนคุณแม่คุณพ่อไหม
ก็ปกติก็ร่วมกิจกรรมทุกอย่างที่พ่อแม่ร่วมนะคะแต่ถามว่าส่วนตัวเราเองเราเคร่งไหมก็ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นเงี้ยค่ะแต่ถามว่าในช่วงที่แสวงหาหมวกก็ไปนั่งวิปัสสนาก็มี
ทุกอย่างที่ ครับครับ อืมอืม อ๋อ
เงี้ยค่ะ
อืม
ไปศึกษาหนังสือเซนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเขาก็อยากรู้เหมือนกันเนาะ
ใช
มันหลายวิธีการนะครับ
่ ใช่ค่ะ
แล้ว ครอบครัวของแม่นี่เนื่องจากว่าไม่ได้เชื่อพระเยซูมาก่อนตอนนั้นมีความรู้สึกไงเมื่อพูดถึงพระเจ้าหรือพระเยซูเนี่ยสำหรับตัวเรา
ไม่ค่ะ แอนตี้มากแอนตี้มากค่ะ
<laughs> ที่เลยเหรอ อ๋อครับ
คือเมื่อก่อนเราเคยสมัยเราเป็นเด็กนี่ก็เคยมีเพื่อนของพ่อที่
ครับ
เผยแพร่ศาสนาพระเยซูคริสต์เหมือนกัน
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็เราก็เห็นว่า
หมายถึงเพื่อนที่
เพื่อนของรุ่นพ่อนะ
คำว่าเพื่อนหมายถึงว่ารุ่นพ่อเป็นผู้รับใช้ใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นผู้รับใช้ค่ะ
อ๋อผู้รับใช้ที่เชียงรายนะฮะ
ก็มา ที่เชียงคำ
อ๋อที่เชียงคำก็พะเยา
ค่ะ พะเยา
อ่าพะเยา
ก็เลยมาไปมาหาสู่กันอยู่
ครับครับ
แต่เราก็เห็นคือเขาก็เชื่อแต่เราก็พ่อแม่พาไปด้านนี้เราก็ด้านนี้เราก็ไม่สนใจเขา
เราไม่สนใจ
เราก็เลยแอนตี้เขาอยู่ไม่ใช่แอนตี้ไงคือลักษณะเรา ทางบ้านเนี่ยเขาไม่เข้าใจเขาบอกว่าคนคริสเตียนเนี่ยไม่ทำมาหากินนะอยู่แบบพอเพียงนะ
อืม อืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้ลูกก็เป็นสาวแก่ไม่แต่งงานกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
พ่อแม่ก็ปลูกฝังอย่างนี้มาตลอดเราก็ปลูกว่ามันไม่ใช่นะไม่ใช่ของเรา
อืม อืม
เราก็เลยไม่ได้สนใจแอนตี้มาตลอด
อืม
ก็เลยพอดีไอ้หมออยู่กรุงเทพหมอก็เลยไป
อืม
เข้าโบสถ์อยู่ประดานนานเข้าก็รู้ว่าหมอไปเข้าโบสถ์นะ
ไม่เดี๋ยวถามนิด แล้วผมไปเข้าโบสถ์เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงทำไมไปเข้าโบสถ์
ค่ะพอดีมีเพื่อนที่เป็นคริสเตียน
อ๋อ
เขาก็ชวนเราไปร่วมกิจกรรมของคริสเตียนนะคะ
นะครับ
และอยู่ในช่วงที่เราก็แสวงหาคำตอบของชีวิตพอดี
อ๋อพอดีเลยอืมอืมอืม
ก็ไปครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจบรรยากาศแห่งความรักบรรยากาศอบอุ่นค่ะและหลังจากนั้นเราก็เริ่ม
ครับ อืม
อธิษฐาน
ครับ
เริ่มฟังเพลงนมัสการค่ะแล้วเรารู้สึกเราสัมผัสได้ถึงความรัก
อืมอืม อืม
สัมผัสได้รู้สึกถึงใครสักคนหนึ่งที่รักเรามาก
ครับ
เนี่ยค่ะเรารู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าก็ได้เข้ามาแตะต้องสัมผัส
ครับ ครับ
ค่ะก็เลยเริ่มเปิดใจและศึกษาเรียนรู้เรื่องของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น
อืม อืม
แล้วก็พบว่าพระเจ้ามีอยู่จริง
อืม
ค่ะก็เลย
โอเคเนาะ
ยืนหยัดมีความเชื่อ
ครับเอาละครับพี่น้องเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงที่สองของรายการนะครับว่าแล้วไปไปมาๆเนี่ย คุณแม่เนี่ยมาเปิดใจต้อนรับพระเยซูได้ยังไงทั้งที่พื้นฐานหรือว่าความคิดเนี่ยขัดแย้งกันอยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาพูดกันครับ
ดุจดังน้ำค้างที่แสนชื่นช่ำพระเมตตาพระองค์ไม่หยุดยั้งไม่ทุกวัน เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุดดุจดังแม่น้ำท่วมท่วมตัวข้าพระองค์เป็นสายธารแห่งชีวิตหลั่งไหลมา พระองค์ฟื้นวิญญาณของข้า
ครับพี่น้องครับเรากลับมาในช่วงที่2นะครับซึ่งเป็นช่วงที่ผมคิดว่าเป็นช่วงที่สำคัญสำหรับผู้คนที่เปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์นะครับเรามาฟังนะครับว่าคุณแม่ที่เคยต่อต้านแล้วก็ถูกปลูกฝังความเชื่อเดิมนั้นอยู่มาเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ได้ยังไงนะครับ เอาละครับต้องกลับมาที่คุณแม่ก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณแม่เนี่ย ความรู้สึกที่เรามีต่อคริสเตียนตั้งแต่แรกเริ่มเราไม่อยากยุ่งด้วยอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าลูกสาวคุณหมวงไปเชื่อด้านนั้นตอนนั้นเราถือว่าก็ไม่เป็นไรถูกไหม
ค่ะ ค่ะ เออใช่ก็บอกว่ามันสมัยนี้มันโตๆกันละคือ
โตๆกันแล้ว
ที่บ้านค่อนข้างจะอธิปไตยคือว่าใครโตแล้วใครไม่ใช่ไป
อ๋อ ครับ
ดูแลเขาจนแก่จนเฒ่าปล่อยเขาอิสระเขาตัดสินใจเองเงี้ย
ใช่ใช่ให้เขาตัดสินใจเองได้ ครับ
พอดีแม่ก็เลยมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็เลยปี
อืม
40 ก็เลยเป็นโรคที่นอนไม่หลับมาติดต่อกัน3
ครับ
ถึง 4 คืนอะไรเงี้ยติดต่อกัน
อืมอืม ครับ
ก็เลยไปหาหมอหมอก็ ให้ยาช่วยได้ระยะหนึ่งพักหนึ่งแล้วก็เข้าใจว่าเราต้องทำใจและทำสมาธิเป็นดีที่สุด
อืมอืม อืม อืมอืม
ก็เข้าไป
ก็หาพึ่งทางธรรมละ
เอาพึ่งทางธรรม บวชชีพราหมณ์ก็ทำมาละ
<laughs> บวชชีพราหมณ์ด้วยนะ
แล้วก็รับโยเลก็ทำมาละแล้วก็ไปรับพระเจ้าแม่กวนอิม
ครับ
ก็ทำมาละก็รู้สึกว่ามันยังไม่นิ่งอ่ะใจไม่นิ่งยังช่วยไม่ได้อ่ะ
ทำ ครับ อืมอืมครับ ครับ
ก็ผ่านมาถูๆไถๆมาประมาณ7 ปีผ่านมา
7 ปีนะนี่ถูไถมา7 ปี <laughs> เออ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 
ไม่รู้พึ่งทางไหนอะเราพยายามเอาชนะใจตัวเองว่า
ครับ
เราจะสัญญากับตัวเองเราจะไม่กังวลเรื่องที่ ไม่เป็นเรื่องเราเรื่องความกังวลได้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมา
อืม ครับครับ
เราจะพยายามละทิ้งแต่พอสุดท้ายมันก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ค่ะ
และช่วงเวลานั้นนี่คุณหมวงที่รับเชื่อมาแล้วนั่นเราก็ อยากจะให้แม่ที่หายโรคเหมือนกันถูกไหมเพราะเรายังเป็นห่วงได้มีโอกาสอธิษฐานเผื่อแม่แล้วก็ใช้พระคำของพระเจ้าหนุนใจแม่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อธิษฐานเผื่อแม่ตลอดค่ะ
อืม
แม้ว่าช่วงเวลาที่ยังเรียนอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
ค่ะก็จะอธิษฐานเผื่อทุกวันทุกวันเนี้ยค่ะได้โทรศัพท์คุยกับแม่ก็จะหนุนใจแม่
อืมอืม ครับ ครับ
เนี่ยค่ะ
อืม
ก็อธิษฐานกับแม่ค่ะแม้ในขณะนั้นเขายังไม่ได้เป็นคริสเตียนนะคะแต่เราก็อธิษฐานกับเขาค่ะ
อืมอืม แต่อย่างเรามีความเชื่อเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าสิ่งที่เราหวังไปเนี่ยแล้วก็เกิดขึ้นจริงถูกไหม
ใช่
พระเจ้าบอกว่าถ้าเจ้าเชื่อเจ้าเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในที่สุดแม่คนนี้ก็ได้มาเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์อย่างอัศจรรย์ถูกไหมครับและเป็นการเปิดใจในวันที่สำคัญด้วยคือเทศกาลอีสเตอร์ เรารู้สึกยังไงตอนนั้นแม่คิดยังไง
อีสเตอร์ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วแม่คิด
แม่ก็ที่บอกไอ้แม่สบายต้องไปให้ยารอบสองเงี้ยแม่ก็เลยมาคิดว่าไหนๆเราผ่านมาหมดละแล้วก็
อ๋อ
ลูกชายด้วยแหละลูกชายคนเล็กคือเมื่อก่อนเราปฏิบัติอันเก่ามานานลูกชายก็บอก
อ๋อ อืม
ทางนี้จะไม่ต้องเป็นห่วงจะดูแลเอง
อืม
แม่ไปก็ไปทางนั้นสบายใจไปเลย
โอ
เนี่ยพอ้ดีเราไปรับยาระหว่างทางก็มีเพื่อนโทรมาเอาไปไหมอีสเตอร์นะเขาจัดเทศกาลนะทุกบอก
อืม อืมอืม
อีสเตอร์นี่เป็นวันที่พระเจ้าตายแล้วยังฟื้นขึ้นมา
ฟื้นคืนเออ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 
ที่เราก็ชีวิตเราก็อาทิตย์เก่าเราก็น่าจะทิ้งไปเราก็จะมาเกิดใหม่เหมือนพระเจ้า
อืมอืมความคิดง่ายๆแบบนี้เลย
เราก็ขอ ง่ายๆเลยเราก็ขอเป็นอย่างนี้เราก็เลยเอาหนะพรุ่งนี้
ครับครับ
ขนาดให้ยาวันนี้เสร็จพรุ่งนี้เรากลับมาเราไปเลยไปงานโบสถ์เขาจัด
ไปนั้นคริสตจักรที่ไหนโบสถ์ที่ไหน
อีสเตอร์เลย
ที่ไหนนะ
ที่
คริสตจักรป่าไร่หลวงค่ะ
ป่าแล้วอยู่ที่เชียงรายไหม
อยู่ที่เชียงราย
ร่มเย็นก่อน
อ๋อขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็ไปเปิดใจต้อนรับพระเยซูเจ้าวันนั้นเลย
วันนั้นเลยไปถึงเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าเราจะมารับพระเยซูคริสต์
บ้า
วันนั้นเขามีทำ
โอ้โหสุดยอด
รายการมหาสนิทด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็บอกเราทำด้วยไม่ได้หรอ
เออ
คือเราอยากจะว่าเราถ้ามาทางไหนเราจะไปสุดตรงเลยเราบอกว่า
อ่าอยากให้มันเต็มที่ไปเลย
เต็มที่เลยเราอยากจะรับบัพติศมาวันนั้นเลยเราอย
อ่าโอ้โห ใจร้อนมากนะใจร้อน
ากจะใกล้ชิดพระเจ้าอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
หลังจากนั้นมาแล้วก็ว่าชีวิตเราเกิดใหม่แล้วนะร่างเก่าเราทิ้งไปเราเกิดใหม่
อืมอืม ครับมันเกิดใหม่แล้วโดยฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น
มีความคิด พระบิดาสิทธิ์ ช่วยเรา
อ่า
ร่างกายใหม่เราก็เลยเปลี่ยนชื่อเลยชื่อเราก็อยากจะชื่อทอแสงเนี่ยว่ามันใกล้ชิดพระเจ้าที่สุด
อืมอืม อ่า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 
ทีแรกก็ตั้งว่ารับพรไหม
อ่า
เราก็บอกรับพรก็ได้นะ
อืม
พอดีฟังอาจารย์นั่นแหละเทศเกี่ยวกับทอแสงอะไรแสงทอแสง
อ่ะ ทอแสงจะลุกขึ้นฉายแสง
ใช่ประมาณนั้นเฮ้ยมันโดนใจนี่
เอาเลย
แล้วก็ว่าเราไปบอกกับอาจารย์ที่โบสถ์ว่าเราเอาทอแสงดีไหม
อ่า
อาจารย์ก็เอาหน้าตามใจหน้าเราเอา
ขอบคุณพระเจ้าเนาะ
เราเอาทอแสงละกันมันใกล้ชิดพระเจ้าได้แสงจาก
อ่าอ่าอ่า ใช่ครับ
พระเจ้าส่องแสงมาให้ถึงเราเราคิดอย่างนี้
อ่าพระพักตร์พระเจ้าทอแสงมาที่ชีวิตของเรา
ใช่ใช่
นะครับแล้วผมรู้สึกไงผมไม่รับรู้สึก ยังไงรู้สึกเซอร์ไพรส์แบบเฮ้ยเป็นไปได้เหรอเนี่ยหรือเปล่ายังไง
ดีใจมากค่ะดีใจมากๆเพราะว่าอธิษฐานมาตลอด
ดีใจมาก มาตลอด
ค่ะแล้วคืออยากเล่าให้อาจารย์ฟังอย่างนี้นิดนึง
อืมอืมอืม
คือสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นคือว่าแม่ไม่สบาย
ครับครับ
ค่ะแม่ป่วยเป็นมะเร็งรังไข่นะคะแล้วก็ต้องไปให้ยา
อืมอืมอืม ครับ อืม
เคมีบำบัดนะคะ
อืม
ไปให้ยา รอบแรกผ่านมาแล้ว6เข็ม
ครับ ครับ
ค่ะซึ่งสถานการณ์ในครอบครัวเวลานั้นเราก็จะตึงเครียดกันเราก็จะ
ครับครับ ครับ ครับ
เศร้ากันอะไรเงี้ยค่ะแต่หมูก็ยังมีความหวังใจในพระเจ้าตลอดผมเชื่อว่า
อืมอืม อืมอืม
ทุกอย่างถ้าพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นทุกอย่าง
ครับ ครับ
ก็มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นมา
เอเมนอ่าอ่า
ค่ะ
ครับ
ก็ผ่านมา6เข็มแรกจากนั้นผ่านมาอีก6เดือน
อืม
ก็ตรวจเลือดเป็นอีก
เป็นอีก
สถานการณ์ยิ่งเศร้าใหญ่เลยยิ่งเครียด
หมายมันเหมือนเป็นการทดสอบจิตใจเนาะ
ใช
เอ่อ
ยิ่งเครียดเนี่ยค่ะแต่หมูก็ยังหวังใจในพระเจ้า
อ่าอ่าอ่า
ว่าพระเจ้า ยิ่งใหญ่พระเจ้าดูแลทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าต้องมีแผนการที่ดี
อืมอืม ตอน คือเนี่ยมีช่วงนี้ผมมีโอกาสแวะไปเยี่ยมนั่นคือช่วงเวลานั้นถูกป่ะ
ค่ะใช่ใช่ ใช่คือช่วงเวลานั้นค่ะที่ให้
รอบสอง
เคมีบำบัดรอบที่สอง
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนั้นคุณแม่ก็เป็นผู้เชื่อด้วยถูกไหมที่เห็นว่ามีพระคัมภีร์
ใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่ใช่
ด้วย
ค่ะ
ใช่ใช่
นะครับแต่พอเป็นผู้เชื่อใหม่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้ายังไม่แตะต้องมันยังไม่รักษายังเหมือนเดิมอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะความรู้สึกเป็นแบบนั้นแต่ตอน
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นี้เป็นไง
ก็ตอนนี้คือเรื่องกังวลนี่มันหายไปหมดแล้วอะค่ะหลังจากรับเชื่อมาได้2-3
หายไปละ
เดือนเมื่อก่อนนี้หมอให้เราเจาะเลือดแล้ว
ครับ
ทุกวันที่หมอนัดนี่เราไม่เคยลืมนะเราวันวันเจาะจดจ่อว่าตื่นมาฉันคนป่วยนะฉันคนไข้นะ
เออเออ อืม ครับ
หลังจากที่รับเชื่อแล้ว
ครับ
ทุกอย่างเรามีที่ฝากมีที่วาง
อืม
ที่ปัญหาหนักๆเรารู้ว่าเรามีพระเจ้าช่วยเรา
ครับ อืม
ความบาปเราพระเจ้าก็ไถ่ไปความชั่วร้ายพระเจ้าไถ่ไปโอ้ทำไมดีอย่างนี้เนาะความรักพระเจ้าทำไมมีถึงเราเรารู้สึกไม่มีสันติสุขนี่มีคนช่วยเราไอ้
ครับ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ความหนักใจหนักอกหนักใจเอาไปหมดเงี้ยก็เลยรู้สึกมีสันติสุข
อ่าอ่าอ่า อืม
ก็เลย หมอนัดเจาะเลือดลืมเลย
ลืมเลย
ผ่านไปวันสองวันเราลืมอะลืมที่หมอนัดเมื่อก่อนไม่เคยลืม
เออเออ จริงๆนี่จริงๆนี่ลืมไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมถ้าโดยระเบียบของ
ลืมไม่ได้
ใช
ชีวิตของเราเนี่ย
่
ค่ะค่ะ
เนาะ
โอ้แม่เป็นคนที่เป๊ะมาก
ค่ะ
เป๊ะมาก
ค่ะเป๊ะมาก
แต่อยู่ๆก็ลืมไปเฉยๆไงเพราะ
จะอยู่ก็ลืมไป
ลืม
อะไรมันมีสันติสุขอะนะ
เฉยๆเลย ใช่
มันมี
มันไม่อมทุกข์
ค่ะ
สันติสุขด้วยแล้วก็เราไปเจอพี่น้องคริสเตียนด้วย
อีกแล้วเออ ใช่ใช่
คุยแต่เรื่องหนุนใจ
อยู่อยู่ในแวดวง
อยู่ในแวดวง
ใช่ค่ะ
ที่พี่น้องหนุนใจนมัสการพระเจ้าอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน
ใช่ บางทีเราก็ไปทำภารกิจแบบว่าไปเยี่ยมหนุนใจคนอื่นเงี้ยขนาดเราไม่สบายเราก็เป็นคนดีนะเราก็เป็น
เราไปเยี่ยม เออ ขอบคุณพระเจ้านะ
คนที่ไปหนุนใจคนอื่นที่เขา เจ็บป่วยกับเราเงี้ย
อ่าเจ็บอ่าขอบคุณพระเจ้า
ไปคุยไปเยี่ยมคนป่วยหนุนคนป่วยทำไปทำมาเราลืมไปเราลืมว่าตัวเองป่วย
คือพูดง่ายตอนนี้ก็ แล้วตอนนี้เป็นไงสุขภาพร่างกาย
ตรงนี้ไปตรวจโอเคหมดแล้วค่ะ
เนาะ
ใช่ค่
โอเคหมดเลย
พระเจ้า
ะ
หายหมดเลยคือ
พระเจ้าเคลียร์
ใช
พระเจ้า
เคลียร์
่ค่ะ
ล้างพระเจ้าชำระหมดแล้วนะครับของพระเจ้าแหมเป็นความยิ่งใหญ่นะครับแต่อย่างน้อยกว่าจะมาถึงจุดที่เราจะขอบคุณพระเจ้าก็แหมพระเจ้าทดสอบแล้วเกิน
แล้วก็พระเจ้าเคลียร์ล้างค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณพระเจ้า ทดสอบเราว่าพระเจ้าแผนพระเจ้าถ้าไม่งั้นนี่คงจะไม่มีวันนี้ด้วยไม่มีมาพระเจ้า
เมื่อไหร่ ใช่ใช่ อ่า ใช่ใช่ใช่แต่น้อย
ก็เลยตอนนี้คนเห็นก็บอกเขาไม่รู้เราเป็นคนไข้นะป่วยหน้าทำไมยิ้มเขาบอกว่า
อ่าอ่า
แล้วก็เรามีความสุขอะเรามีสันติทุกอย่างเราวาง
อ่า ขอบคุณพระเจ้า
ตอนนี้เราหลับเราก็ไม่ต้องใช้ยาอะไรเราจับพระเจ้า
อืม
ยังนึกย้อนหลังได้ปี 40เราไปรู้จักพระเจ้าก็ยิ่ง
ครับ ครับ
เรายิ่งจะมีความสุขมากกว่านี้
อืม
ยาว
ใช่ใช่
ได้ยาวมากว่านี้
ทุกคนพูดอย่างนี้หมดรู้งี้มา
ใช่
ค่ะ
เชื่อพระเจ้าตั้งนานแล้วพูดอย่างนี้
เชื่อตั้งนานบางคนเราประกาศบางคนอย่าเขาพูดอย่างนั้นนะบอกเธอยังไม่รู้เนาะ
อ่าอ่า
พระเจ้าโดนใจด้วยเถอะพระเจ้ามาช่วย
ใช่ใช่ใช่
ไถ่ความคิดของเขาหน่อยมาช่วย
อ่า
ความรอดเขาหน่อยเมื่อก่อนเรากลัวไงตายก็กลัว
เออ เออ
ตอนนี้เราไม่กลัวตายเรื่องของเรื่องเราก็ไม่กลัวตายคือเรารู้ว่า
เออ เรื่องตายเรื่องเล็กเออเรื่องตายเรื่องเล็กใช่ใช่ใช่
เราอยู่กับพระเจ้า เราไปเราก็ไปอยู่กับพระเจ้าอ่ะเราไม่ต้องไม่เหมือนคุณบอกว่า
ใช่ใช่
บาปนี่ทำไถ่ไม่ได้นะยังไงเราต้องตกนรกอยู่ดี
อืม ใช่ต้องชดใช้แบบนั้นแบบนี้ต้องเวียนว่ายตายเกิดอะไรประมาณเนี้ยแต่ตอนนี้เราของพระเจ้าพี่น้องครับเราเชื่อว่าคริสเตียนเป็นกลุ่มเดียวที่เรารู้ที่มาที่ไป
บุญนี่ชดใช้ ไถ่ไม่ได้ใช่พูดอย่างเงี้ย ค่ะ
มาจากพระเจ้าก็กลับไปหาพระเจ้าก็มีสันติสุขนะครับโอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวพักช่วงนี้นะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงที่3เป็นช่วงแห่งพระพรนะครับเนื่องจากครอบครัวนี้พระเจ้าอวยพรมากนะครับในเชียงรายมีธุรกิจที่พระเจ้าเมตตานะครับให้เกิดผลมากมายและเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพระพรต่อเนื่องกับเรามีลูกจ้างเยอะแยะถูกไหมเป็นพระพรให้กับหลายๆคนทีเดียวเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่3ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ตลอดทุก
ครับพี่น้องครับเรากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเป็นช่วงที่เป็นช่วงแห่งพระพรนะที่พระเจ้าเมตตาต่อประชากรของโลกนะครับ คือถ้าทุกคนมาจังหวัดเชียงรายเนี่ย คงไม่มีใครไม่รู้จัก เรียกว่าอะไรโรงแรมคงการ์เด้นวิวรีสอร์ท
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นโรงแรมที่สวยงามนะครับแล้วก็บรรยากาศก็ดีมากนะครับผมเองก็มาจัดค่ายนะครับของรีสอร์ทที่2ที่นี่ด้วยนะครับถ้าพูดถึงธุรกิจเนี่ย โรงแรมกับ อะไรบ้างนะที่เราทำอยู่ทุกวันนี้
เป็น
อะไรมาก่อนมาหลังยังไงทราบไหม
ของชำมาก่อน
พอของชำมาก่อน
อันนี้ชีวิตอยู่ของชำมาตั้งแต่อายุ18
ของ แสดงว่าช่วยพ่อแม่ในยุคนั้น
ค่ะช่วยพ่อแม่ยุค
ก็เป็นเหมือนห้องแถวขาย
ทำก่อนนะคะ
แล้วก็เจริญรุ่งเรืองมาเรื่อยๆอย่างนั้นเลยได้ไง
ค่ะคือทีแรกนี่บ้านเช่า ห้องเดียวแบบว่าชั้นเดียวห้องเดียวอย่างเงี้ย
ชื่อว่าอะไรฮะ
เมื่อก่อนคงพาณิชย์
เอาคงพาณิชย์
คงพาณิชย์
คงนี่คือ
คงนี่ชื่อของไอเฮียคง
อาเฮียคง
คงฤทธิ์
คงฤทธิ์
ค่ะ
เลยใช้คำว่าคงพาณิชย์
ค่ะ ค่ะ
เป็นร้าน ขายของชำ
ของชำ
จากห้องเช่าเล็กๆใช่ไหมนี่เช่าหรือของตัวเอง
เช่าเล็กๆ
เช่าค่ะ
เช่าเล็กๆอยู่
อยู่เชียงของ
เชียงของด้วย
เชียงของค่ะ
นะครับ จนทุกวันนี้กลายเป็นนะกี่ห้องละ
เป็นห้องโถงเลยค่ะ
เป็นโถงใหญ่เลยเป็นโกดังด้วย
เป็นโถงใหญ่และเป็นโกดังเก็บสินค้าค่ะ
ครับเนื่องจากว่า
เป็นโฮเซล
เป็นโฮเซล
ค่ะ
แมธุรกิจก็เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
คือจริงๆผมเชื่อว่า พระพรทุกอย่างล้วนมาจากเบื้องบนนะบางทีเรานึกว่าเราได้มาเพราะกำลังเราเองเปล่าหรอกพระเจ้าเป็นผู้ให้มาแล้วเมื่อถึงเวลาเราได้สัมผัสได้ใช่ไหมครับแล้วก็พระเจ้าอวยพรไม่ได้มีเงินส่งลูกเรียนทราบว่าลูกคนโตก็อยู่อเมริกา
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหมตอนนี้ลูกอยู่เมืองไทย3คน
สามคน
อยู่อเมริกา1คน
ค่ะ
ใช่ไหมและไม่พอยังมีธุรกิจโรงแรมอีกใช่ไหมที่นี่นี่หมายถึงว่าเนื้อที่เท่าไหร่ครับ
10 ไร่
10 ไร่
ค่ะ
ถ้าคิดเป็นเงินเท่าไหร่
ก็ ตอนนี้ก็คง
ประเมิน
ประเมินก็เฉพาะที่นี่ก็ประมาณสัก ไร่ละ5 ล้านนะคะ
ไร่ละ50 ล้าน
ค่ะ
50 ล้านนี่ไม่รวมตัวอาคาร
ไม่รวมสักอย่าง
นะครับก็นี่เป็นพระพรนะครับที่มาจากพระเจ้ากลายเป็นคงการ์เด้นวิวรีสอร์ทใครเป็นคนตั้ง
ก็คือคงนี่ก็เฮียคงอยู่แล้วแล้วก็ที่เหลือก็
ก็คงใช่ และการ์เด้นหมายถึง
เนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอคุณหลวงเหรอ
หมวงตั้งค่ะหมวงตั้งค่ะ
ทำไมเป็นการ์เด้นฮะ
การ์เด้น
มันเป็นสวนเลยไงที่นี่
เราค่ะเราอยากทำให้เป็นบรรยากาศสวน
อ๋อบรรยากาศสวน
ค่ะให้คนเข้ามาแล้วรู้สึกได้รับการพักผ่อน
รีสอร์ท แต่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆเลี้ยวเข้ามาเนี่ยเหมือนกับ
ค่ะ
ตรอกซอยอะไรประมาณนี้นะแต่พอเข้ามาปุ๊บเฮ้ยมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะมีแอ่งน้ำใหญ่มีนู่นนี่นั่นเดี๋ยวพี่น้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
insert ภาพพี่น้องดูว่าบรรยากาศดีไงแล้วก็ มีห้องพักประมาณกี่ห้องนะครับ
ค่ะมี78ห้องค่ะ
78 ห้องแล้วก็ห้องแบบห้องสวยมากนะครับแล้วห้องที่ผมไปอยู่ตรงริมน้ำนะสวยมากทีเดียวก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นตอนนี้เราพระเจ้าอวยพรเรามีธุรกิจ2อย่างนี้ใช่ไหมครับหรืออย่างอื่นมีอีก
ค่ะหมวงก็มีโฮสเทลค่ะอยู่ในตัวเมือง
อ๋อ อยู่ในตัวเมืองด้วย
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นนักธุรกิจหญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
สืบต่อจากคุณแม่ได้เลย
ตอนนี้ก็อันนี้ก็เป็นกำลังสำคัญ
ใช่ไหมอ๋อขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
ก็พี่น้อง
ตอนนี้ แม่ก็วางมือไม่ทำอะไรแล้ว
วางใจด้วยทั้งวางมือด้วยวางใจด้วย
ก็ วางใจด้วยทั้งวางมือวางใจ วางใจพระเจ้าด้วย
ใช่ใช่ของพระเจ้าคือสำหรับคริสเตียนเรารู้ว่าเมื่อเรามอบทุกอย่างพระเจ้าเนี่ย
ค่ะ
พระองค์สุดยอด
สุดยอด
นะผมเคยหนุนใจสมาชิกเสมอว่าถ้าพระเจ้าตรัสว่าเรารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเจ้าแค่คำพูดประโยคนี้จบ
ค่ะ
พระเจ้ารู้แผนงานว่าพระเจ้าต้องรู้ว่าแม่จะต้องเป็นอะไรบ้างและแม่ต้องมารับเชื่อวันไหนทำไมพระเจ้าต้องเลือกน้องหมวงเป็นคนแรกในครอบครัวที่เชื่อพระ
ใช่
ค่ะ
เยซูคริสต์พระเจ้าเตรียมมาตั้งแต่ต้นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอยากหนุนใจนะให้น้องหมวงหนุนใจ อย่างเงี้ยสภาพน้องหมวงคือเชื่อคนเดียวในครอบครัวแล้วที่บ้านรู้สึกจะไม่ค่อยพอใจหรือไม่ค่อยชอบหนุนใจหน่อย
ค่ะก็ พี่น้องคริสเตียนทุกๆท่านคะเรารู้อยู่แล้วว่าพระเจ้าคือความรัก
เอเมน
และพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับเรา ตลอดเวลา
ครับ
และความรักที่พระเจ้าให้กับเรานี่แหละสิ่งเหล่านี้จะผ่านชีวิตของเราไปยังคนรอบข้างพระเจ้าจะปกป้องดูแลทุกๆคนที่เรารักด้วย ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะเพราะความรักของพระเจ้า มั่นคงดำรงเป็นนิจ
ใช่
นะครับและพระเจ้าบอกว่าบัดนี้ความรอดได้มาถึงครอบครัวนี้แล้ว
ค่ะ
นะเราคงหวังใจต่อไปพี่น้องฝ่ายฐานเผื่อเนาะอีกหลายๆคนในครัวเรือนกับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดนึง
ทีมงานเชิญครับคุณแม่
สิ่งที่เราขาดรู้สึกว่าไม่ว่าความรักไม่ว่า เติมพระเจ้าเป็นสิ่งที่เติมเต็มในใจ
เอเมนเอเมน
เติมเต็มอย่างบางทีเรารู้สึกว่า
ฮะ
อะไรมันยังขาดอยู่นะรู้สึกว่ามันยังไม่มีสันติสุขอะ
ครับครับ
มารู้จักพระเจ้ารู้สึกว่าเติมเต็มจริงๆแล้วมีสันติสุขจริงๆ
เอเมน
คุยกับที่ว่าไอมีญาติคนหนึ่งที่มาบอกว่า
ครับครับ
อย่าไปเลยเนี่ยมาอยู่กับเราแม่ก็รู้สึกว่าของเธอก็ดีนะของแม่มาทางนี้แม่รู้สึกว่ามีสันติสุขดีแม่มีสันติสุขจริงๆแม่ก็บอกไม่เป็นไรมีสันติสุขคือเราไม่เคยได้รับมาก่อนไง
เอเมนกับพระเจ้า จะนำมาเป็นความรู้สึกใหม่
ค่ะ ขอให้คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าลองดูลองมา <laughs> สัมผัสพระเจ้าดูเหรอ
เอเมนขอบคุณพระเจ้านะครับ
ค่ะขอบคุณพระเจ้า
แม่ครับแต่พี่น้องครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำพยานนะครับที่ดีนะครับเพื่อถวายแก่พระเจ้าเราจะนำมานะครับรีรันในรายการ Holy Zone ลง YouTube นะครับลง Facebook อีกเยอะทีเดียวเพื่อเป็นพระพรต่อไปนะทางรายการต้องขอบคุณสำหรับคุณแม่กับน้องหมวงมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคำพยานนะครับในบุคคลอื่นๆต่อไปเพราะพระเจ้าสั่งว่าจงเป็นพยานฝ่ายเราท่านผมไม่ทราบว่าเทปต่อไปนั้นพระเจ้าจะจัดเตรียมใครบ้างที่ให้ผมสัมภาษณ์คำพยานวันนี้ผมนะครับคุณแม่และก็น้องหมวงต้องขอลาไปก่อนนะครับแจ้งก่อนครับสวัสดีครับ
รักพระองค์
สวัสดีค่ะ
ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วย สุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ก็จะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ ในยามพายุพัดโหมกระหน่ำให้ปีกพระองค์ปกคลุมข้าไว้ ข้ามั่นใจ ทรงเป็นโลล้อมชีวิตข้า ในยามข้าล้มทุกร้อนลำบากพระองค์จุดมือและดึงข้าไว้ ให้ข้าปลอดภัย วางชีวิตข้าบนศิลา ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า